อ๋อ ทางในนี่สิเป็นธาตุเนาะ ธาตุเก่า
ธาตุบ่ได้ ว่าบ่ให้ปัวแปง
บ่ให้ปัวแปงเลยบ่ ให้ปะ ตอนนี้เฮาอยู่ที่แขวงอัตตปือ เมืองไชเสถา ได้เข้ามากราบสักการะบูชาองค์พระพุทธรูป มีพระสุข พระเสริม แล้วก็พระไส ที่สิพาเข้าไปเบิ่งทางใน อันนี้คือเป็นศิลปะลายลาว มีซุ้มประตู ซุ้มป่องຢ້ຽມ. มีเฮ็ดเป็นไม้ เนื้อไม้
บน
อัฐิบ่ แล้วไปเนาะ นี่คือสภาพทางใน อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับประวัติของพระเจ้าไชยเสถา ตัวนี้จะเป็นภาพ เป็นภาพแต้มภาพวาดในขบวนต่อสู้ ก็พร้อมด้วยการครองเมือง ประเพณีบุญต่างๆ เช่นบุญช่วงเฮือ อันนี้น่าจะบ่แม่นบุญช่วงเฮือ น่าจะเป็นการสู้รบทางด้าน ทางเอิ้นว่าในนาน้ำนั่น ขอโทษนะ <laughs> เบิ่งทวีกินแม่นช่วงเฮือ นี่ในการเข้าเฝ้า นี่คือในฝาผนัง นี่สิพามาเบิ่งองค์พระสุวรรณรัตนมุนี อันนี้จะเป็นองค์พระใส สวยสดงดงาม ศิลปะ ລາຍລາວລ້ານຊ້າງ. ນີ້ຊິເປັນອົງພະສຸວັນນະມົງຄຸນມຸນີເຈົ້າ, ນີ້ອົງພະເສີມ, ອົງພະເສີມຊິຢູ່ກາງ. ສຳລັບອົງຊ້າຍມືຈະເປັນພະສຸຂະມະຫາມຸນີ ສີທະສະພົນ ເປັນພະສຸກ. ສ່ວນອັນນີ້ຊິເປັນທາງດ້ານນອກໃນຫໍພະ. ສ່ວນອັນນັ້ນຊິເປັນໝ່ອງຮູບປັ້ນເພິ່ນ, ດຽວຊິພາຂຶ້ນໄປເບິ່ງ, ພາຂຶ້ນໄປເບິ່ງເທິງ. ນີ້ຊິເປັນທາງດ້ານເທິງຫົວຂອງຫໍພະ ເປັນສິລະປະລາຍລາວລ້ານຊ້າງ. ດຽວຊິພາຂຶ້ນໄປເບິ່ງເທິງ ດ້ານເທິງ. ອັນນັ້ນຊິເປັນຮູບປັ້ນຂອງເຈົ້າໄຊຍະເສດຖາທິລາດ ຊົງປະທັບຫຼັງຊ້າງ, ເວົ້າພາສາເຮົາກໍຄືຂີ່ຫຼັງຊ້າງ, ປິ່ນໜ້າໄປສູ່ທິດເບື້ອງນັ້ນຈະເປັນເບື້ອງຕາເວັນອອກ ເພາະວ່າຕາເວັນຕົກຢູ່ທາງຝັ່ງນີ້. ເອົາ ຊິພາຂຶ້ນໄປເບິ່ງ. ນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນສະຖານທີ່ ໜ້າຈະມີປະຫວັດ, ດຽວຊິພາຂຶ້ນໄປເບິ່ງ, ໜ້າຈະມີໝ່ອງອ່ານຢູ່ດອກ. ອັນນີ້ຈະເປັນຮູບ ມັນຈະເປັນຮູບຂວັດ ເປັນງານປະເພນີ ສື່ເຖິງປະເພນີ. ນີ້ຊິແມ່ນປູ່ເຍີຍ່າເຍີ ກ່ຽວກັບໃນງານເທດສະການບຸນສົງການ ກ່ຽວກັບປະເພນີລະ ວິຖີຊີວິດ ວັດທະນະທຳ. ນີ້ໜ້າຈະແມ່ນເຫຼົ້າໄຫນັ້ນ. ບຸນບັ້ງໄຟ.
ສ່ວນອັນນີ້ຊິເປັນລາຍລັກອັກສອນໃນການອະທິບາຍຫຍໍ້ໆ ທາງດ້ານໜ້າຮູບປັ້ນຂອງພະເຈົ້າໄຊຍະເສດຖາທິລາດ. ດັ່ງທີ່ເພິ່ນຂຽນໃນນີ້ວ່າ ພະເຈົ້າໄຊຍະເສດຖາທິລາດມະຫາລາດ ປະສູດເມື່ອປີກາບສະຫງ່າປີມະເມຍ ເດືອນຈຽງ ຫຼືວ່າເດືອນ 1 ແຮມ 9 ຄ່ຳ ວັນອາທິດ ຍາມທ່ຽງ ພ.ສ. 2077 ຄ.ສ. 1534 ທີ່ນະຄອນຊຽງທອງ ເປັນໂອລົດອົງໃຫຍ່ຂອງພະເຈົ້າໂພທິສາລະລາດ ເຈົ້າຄອງອານາຈັກຊຽງທອງລ້ານຊ້າງ ແລະ ນາງຍອດຄຳທິບ ທິດາຂອງເຈົ້າກະສັດອານາຈັກຊຽງໃໝ່ລ້ານນາ ມີພະນາມເດີມວ່າເຈົ້າເສດຖະວັງໂສ. ພ.ສ. 2091 ກົງກັບປີ ຄ.ສ. 1548 ມີພະຊົນອາຍຸໄດ້ຢູ່ 14 ພັນສາ ຂຶ້ນເປັນເຈົ້າກະສັດລຳດັບທີ 16 ຂອງລາຊະວົງເມຍລາຍ ເມັງລາຍ ຖວາຍພະນາມວ່າ ພະໄຊຍະເສດຖາທິລາດບໍລົມມະຫາກະສັດລ້ານນາ. ພ.ສ. 2093 ກົງກັບປີ ຄ.ສ. 1550 ຂຶ້ນເປັນເຈົ້າກະສັດລຳດັບທີ 39 ຂອງລາຊະວົງຊຽງທອງລ້ານຊ້າງ ຖວາຍພະນາມວ່າ ສົມເດັດພະເຈົ້າອຸໄທພູທອນ ບໍວອນໄຊຍະເສດຖາໄຕຣພູວະນາຖາທິປັດ ສີສັດຕະນາຄະນາຄຸດ ວິສຸດທິລາຊາບໍດີ ຈັກກະພັດດິພູມິນນະລິນທະລາທິລາດ. ພ.ສ. 2103 ກົງກັບ ຄ.ສ. 1560 ໄດ້ຍ້າຍລາຊະນີນະຄອນຫຼວງອານາຈັກລາວລ້ານຊ້າງ ຈາກເມືອງຊຽງທອງລົງມາຢູ່ທີ່ເມືອງວຽງຈັນ, ສ້າງຫໍພະແກ້ວ, ພະທາດຫຼວງ, ພະເຈດີ, ວັດວາອາຮາມທາງພຸດທະສາສະໜາຢ່າງຫຼວງຫຼາຍ ລຽບຕາມສອງຝັ່ງແມ່ນ້ຳຂອງ ແຕ່ເໜືອຕະຫຼອດໃຕ້. ພ.ສ. 2116 ຫຼື ກົງກັບ ຄ.ສ. 1573 ຊົງໄດ້ຍົກທັບຫຼວງລົງມາເມືອງລາມະລັກ ອົງການ ແລະ ສິ້ນພະຊົນຢູ່ທີ່ຄ້າຍຫຼວງທົ່ງຂີ້ຄວາຍ ເມືອງລາມະລັກ ອົງການອິດກະບືແຫ່ງນີ້ ລວມພະຊົນອາຍຸໄດ້ 38 ພັນສາ, ຄອງອານາຈັກລ້ານນາ 2 ປີ ແລະ ຄອງອານາຈັກລ້ານຊ້າງ 24 ປີ. ນີ້ ອັນນີ້ຈະເປັນ ประวัติย่อๆ นี่ทางด้านหน้ารูปปั้นขององค์สมเด็จพระเจ้าไชยเชษฐาธิราช นี่ทางลุ่มนี่สิเป็นรูปควายนี่ ภาษาทางอัตตปือจะเอิ้นว่าแม่นหยังก็กระบือบ่ นี่เลย ในบริเวณอ้อมรอบ ทางด้านนี้ก็สิมีองค์พระธาตุแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นใส่หยัง เดี๋ยวเราสิลงไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นมี จารึกไว้บ่เขียนลายลักษณ์อักษรไว้ นี่ทางด้านหน้านี่สิเป็น พิธีวางศิลาฤกษ์โครงการก่อสร้างอนุสาวรีย์พระเจ้าไชยเชษฐาธิราช เมื่อขึ้น9ค่ำเดือน7ปีจ2พ.ศ. 2561ตรงกับวันที่21เดือนมิถุนายนค.ศ. 2018บ้าน หาดทรายขาวเขตผาเมืองเมืองไชยเศรษฐาแขวงอัตตปือ แต่บ่ฮู้ว่าธาตุนี้เพิ่นเฮ็ดใส่บรรจุหยัง หรือบางทีอาจจะเป็นลูกของพระเจ้าเศรษฐา เนาะเอาเราสิไปเบิ่งบ่อนอื่นต่อ ตัวนี้สิเป็นรูปที่เป็นทางด้านมุมไกลเนาะในหอพระ แล้วก็อันนี้จะ อยู่ในมุมไกลคือกัน ที่ว่า ที่ว่าหม้องที่รูปปั้นพระเจ้าเศรษฐาอยู่ มุมรวม นี่เรามาฮอดวัดแล้ว อันนี้จะเป็น ธาตุลูกของลูกชายของพระเจ้าไชยเชษฐาธิราชชื่อว่าท้าวผาไซ นี่อันนี้เป็นธาตุลูก ของลูกชาย ส่วน ลูกของพระเจ้าไชยเชษฐา สิอยู่ทางในเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่ง นี่จะใส่ อ๋อทางในนี่สิเป็นธาตุเนาะธาตุเก่า
ธาตุบ่ได้ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ปัวแป้ง
บ่ให้ปัวแปลงเลยบ่ให้ปะแบบนี้เลย มีแต่เฮ็ดอูบแก้วไว้เนาะใช้ตู้ไว้
ไว้เสียต้มนะ นี่ฐานลูกนี่โยนลงเบื้องนั้นยังบ่ให้แป้ง
อันนี้ธาตุลูกเพิ่น
โดยนี่
โอ้ตัวมันแตกนี่วะ
โดยผู้เกิดใช้มันโยนลงบ่ให้แป้งภาครัฐให้แป้งบ่ให้
ให้อยู่
นี่ ไม่ได้ ขออนุญาตเขาเบิ่ง นี่ค่ะโดย
นี่อันนี้จะเป็นเกิบจำลอง ส่วนอันนี้สิเป็นเรื่องราวประวัติต่างๆที่ถ่ายทอดลงมาเป็นรูปแต้ม นี่จะเป็นเคลื่อนกองทัพทหารเวียงจันทน์เนาะจากเวียงจันทน์ลงอัตตปือ ฝั่งนี้เคลื่อนทัพมาฮอดอัตตปือก็มาพักอยู่หาดใหญ่ทงขี้ควายอัตตปือ ส่วนตัวนี้มาเต้าโฮมประชาชนบรรดาเผ่าเพื่อจัดสรรความเป็นระเบียบ นี่เป็นสนามพักเซาของกองทัพพระเจ้าไชยเชษฐาอยู่เวินสีเซา ส่วนตัวนี้สิเป็นรูปภาพที่เกี่ยวกับสถานที่บ่อนผลิตอาวุธศึกของพระเจ้าไชยเชษฐาธิราช ส่วนฝั่งนี้สิเป็นรูปแต้มเกี่ยวกับพระเจ้าไชยเชษฐานำพาทหารไปครองช้างหลายร้อยโต อันนี้จะเป็นฝึกแอบช้าง ช้างป่านำมาเป็นช้างศึก นี่แต่ละผนังแต่ละผนังสื่อถึงอาจจะเป็นประวัติย่อที่ถ่ายทอดมาเป็นแบบรูปแต้มสร้างวัดศรีคูณในเมื่อก่อนหรือวัดธาตุในปัจจุบัน ຈົນມາຮອດຮູບແຕ້ມສຸດທ້າຍ ເປັນສະຫຼອງວັດໃໝ່ສຳເລັດ ພະເຈົ້າໄຊຍະເສດຖາໄດ້ນຳພາປະຊາຊົນເຮັດບຸນປະເພນີຊ່ວງເຮືອຂຶ້ນທີ່ແມ່ນ້ຳເຊຂະໝານ. ນີ້ຈະເປັນຮູບປັ້ນ ຮູບຫຼໍ່ຂອງພະເຈົ້າໄຊຍະເສດຖາທິລາດ.
ອິມິນາ ສະກາເລນະ ຕັງ ພຸດທັງ ອະພິປູຊະຍາມະ ອະຣະຫັງ ສຳມາສຳພຸດໂທ ພະຄະວາ ພຸດທັງ ພະຄະວັນຕັງ ອະພິວາເທມິ. ອິມິນາ ສະກາເລນະ ຕັງ ທຳມັງ ອະພິປູຊະຍາມະ ສະວາກຂາໂຕ ພະຄະວະຕາ ທຳໂມ ທຳມັງ ນະມັດສາມິ. ອິມິນາ ສະກາເລນະ ຕັງ ສັງຄັງ ອະພິປູຊະຍາມະ ສຸປະຕິປັນໂນ ພະຄະວະໂຕ ສາວະກະສັງໂຄ ສັງຄັງ ນະມາມິ. ອຸກາສະ ວັນທາມິ ພັນເຕ ສັບພັງ ອະປະລາທັງ ຂະມະທະເມ ພັນເຕ ມະຍັງ ກະຕັງ ປຸນຍັງ ສາມິນາ ອະນຸໂມທິຕາພັງ ສາມິນາ ກະຕັງ ປຸນຍັງ ໄມຫັງ ກາຕາພັງ ສາທຸ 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 ອະນຸໂມທາມິ.
ນັ່ງສະມາທິອາດຈະ 2 ນາທີ 3 ນາທີ.
ໂດຍ.
ບາລະມີ.
ຂໍໂຊກຂໍລາบเด้อ หลานมาแต่เดิกแต่ไกลได้ โปรดภัย มาปิดเปียบัง เปิดโชคเปิดลาภ ຫົກໂຕເດີມື້ນີ້ ຍົກຂຶ້ນນີ້ ຂຶ້ນເລີຍ.
ໂອ້
ຂຶ້ນນີ້ບໍ່?
ຍັງຢູ່ ຢູ່ເມືອງເກົ່າເດ້.
ອັນນີ້ເດ້ຊະ ຕັດເລີຍບໍ່ ຫຼືວ່າລົງລຸ່ມ?
ຕັ້ງຢູ່ ຢູ່ທາງ ໂອ້ ທາງເຈົ້າ ເຊົ້າດັງມາເລີຍ ຄືມັນສະມາທິມັນ ເພິ່ນປິດໄວ້ແລ້ວ ແຕ່ວ່າສະມາທິປິດ ເພິ່ນຕັດ ເອົ້າ ມັນດ່ວນ ລືມໄປ.
ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງ? ຫໍສະໝຸດ ເບິ່ງບັນທຶກບໍ່?
ປະຫວັດບໍ່?
ຂໍຈົບຄລິບໄວ້ ນະ ທີ່ນີ້. ຂໍຂອບມົກຂอบໃຈຫຼາຍໆສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິดตามຮັບເບິ່ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ. ຝາກກົດໄລກົດແຊ ເພື່ອທີ່ຈະໄດ້ນຳເອົາຂ່າວໆ ເອົາເລື່ອງລາວຕ່າງໆ ມາເວົ້າມາຖ່າຍ ໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງ ໃຫ້ຍາດໃຫ້ໂยມໄດ້ເบิ่ງໄດ້ເຫັນ. บางคนก็อาจจะมีเคยเห็นก็มี ก็ฝากติดตามแດ່เด้อ ຊ່ອงกวีท่องเที่ยว.